มาละ <coughs> ทำไมจะผ่อนไฟนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ข้าว1 กิโลนะคะเพื่อนๆ1 ขีดครึ่งก็ได้แล้วแต่เรานะคะเนาะ มันก็จะผัดไปเรื่อยจริงๆเขาต้องใส่ในกระทะเนาะ พอดีในกระทะมันนี่มามีกระทะเล็ก กลัวเขาจะล้นเนาะก็เลยเอาหม้อ คั้นเองนะคะเนาะเราไม่ได้เอามะพร้าวกล่องนะคะทุกคน หอมตอนนี้หอมมากเลยนะหอมกะทิหอมใบเตยนะคะ คั้นเองนะคะเนาะเราไม่ได้เอามะพร้าวกล่องนะคะทุกคน หอมตอนนี้หอมมากเลยนะหอมกะทิหอมใบเตยนะคะ เราใส่เกลือไปแล้วแหละเนาะเกลือน่าจะได้ที่ละ คือข้าวต้มผัดหรือข้าวต้มมัดนะคะ เริ่มเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม เขาจะเริ่มพองๆขึ้นก็พอแค่นี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยไปดูตอนห่อกันนะคะเนาะ วันนี้สวัสดีค่ะ ใช้ได้แล้วเนาะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ผัดไปเรื่อยๆทุกคน ผัดเรื่อย เริ่มอืดขึ้นมาแล้วเนาะ ให้เม็ดข้าวสุกประมาณ เราทำไม่เยอะนะเพื่อนๆทำประมาณ1 กิโลนะคะเนาะ ทำประมาณ1 กิโลล้าง ตอนต่อไปมาจะใส่น้ำตาลนะคะเนาะ ใส่น้ำตาลแล้วเราก็ชิมรสดูนะเรื่อยนะคะเพื่อนๆผัดไปเรื่อยๆเนาะ ผัดไปเรื่อยๆ พอสักพักหนึ่งเขา แห้งลงอีกนิดนึงแล้วเราก็ คั้นเองนะคะเนาะเราไม่ได้เอามะพร้าวกล่องนะคะทุกคน หอมตอนนี้หอมมากเลยนะหอมกะทิหอมใบเตยนะคะเนาะ เพื่อนๆ ทุกคนถ้าเขาไม่ค่อยเค็มไม่ค่อยได้ที่ เอาแบบ เค็มแบบเยอะหน่อยเนาะเพราะว่าเผื่อข้าวเหนียวเขาอันนั้น ตอนต่อไปมาจะใส่น้ำตาลนะคะเนาะ ใส่น้ำตาลแล้วเราก็ชิมรสดูนะ ตอนต่อไปมาจะใส่น้ำตาลนะคะเนาะ ใส่น้ำตาลแล้วเราก็ชิมรสดูนะ เราทำไม่เยอะนะเพื่อนๆทำประมาณ1 กิโลนะคะเนาะ ทำประมาณ1 กิโลล้าง ประมาณไม่เยอะนะคะเพื่อนๆเนาะ เราก็เปิดไฟแล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆจริงๆเราก็ต้องผัดใส่กับกระทะเนาะ คนตลอดนะทุกคนเดี๋ยวเขาจะได้ไม่ต้องติดก้นหม้อเนาะขึ้นมาเนาะ ตอนแรกจะ <coughs> มีน้ำเยอะเนาะ นี่เริ่มพองขึ้น 60-70% นี่แหละเพื่อนๆแล้วเราก็ใส่น้ำตาลแล้วก็ กวนสักพักได้ที่แล้วเราก็เอาลงมาห่อได้เลยเนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนต่อไปมาจะใส่น้ำตาลเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำตาลแล้วเราก็ชิมรสดูนะใช้ได้แล้วเนาะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ60-70% นี่แหละเพื่อนๆแล้วเราก็ใส่น้ำตาลแล้วก็ กวนสักพักได้ที่แล้วเราก็เอาลงมาห่อได้เลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้มาผัดใส่หม้อนะคะเพื่อนๆเพื่อความสะดวกเนาะ กระทะเวลาเราคนแล้วคนไม่ค่อยสะดวกนะ เราก็จะใส่แบบนี้นะคะกะทินะคะเพื่อนๆ เราผัดใส่ในหม้อนะทุกคน สุกประมาณ 50-60% นี่แหละทุกคน เพื่อนเห็นไหมข้าวเริ่มบานขึ้นมาแล้วเนาะ อันนี้มาผัดใส่หม้อนะคะเพื่อนๆเพื่อความสะดวกเนาะ กระทะเวลาเราคนแล้วคนไม่ค่อยสะดวกนะ เราก็จะใส่แบบนี้นะคะ เราทำไม่เยอะนะเพื่อนๆทำประมาณ1 กิโลนะคะเนาะ ทำประมาณ1 กิโลล้างมือ ทำให้ข้าวไม่สุกนะคะเนาะ เพราะว่าตัวน้ำตาลจะไปรัดข้าวทำให้ข้าวดิบเนาะ เราก็ต้องให้ข้าวนี่ก็พอแค่นี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยไปดูตอนห่อกันนะคะเนาะ วันนี้สวัสดีค่ะ ข้าว1 กิโลนะคะเพื่อนๆ1 ขีดครึ่งก็ได้แล้วแต่เรานะคะเนาะ มันก็จะผัดไปเรื่อยเหนียวที่เราล้างแล้วเนาะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ใช้ได้แล้วเนาะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ประมาณไม่เยอะนะคะเพื่อนๆเนาะ เราก็เปิดไฟแล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆจริงๆเราก็ต้องผัดใส่กับกระทะเนาะกะทินะคะเพื่อนๆ เราผัดใส่ในหม้อนะทุกคน แบบนี้ก็ห่อได้แล้วนะทุกคน เราก็จะห่อใส่กล้วยใส่กับถั่วเนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนนี้ทุกคนถ้าเขาไม่ค่อยเค็มไม่ค่อยได้ให้ เอาแบบ เค็มแบบเยอะหน่อยเนาะเพราะว่าเผื่อข้าวเหนียวเขาอันนั้นเพื่อนๆเราใส่เราไม่ชอบหวานเราก็ไม่ต้องใส่เยอะเนาะ ใส่ อันนี้เราใส่ประมาณ1 ขีดเนาะ แบบนี้ก็ห่อได้แล้วนะ เพราะว่าพอเราเอาไปนึ่งเขาก็จะสุกเลยเนาะ เราจะผัดไปสักพักนึงเนาะเดี๋ยวก็ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้มาผัดใส่หม้อนะคะเพื่อนๆเพื่อความสะดวกเนาะ กระทะเวลาเราคนแล้วคนไม่ค่อยสะดวกนะ เราก็จะใส่แบบนี้นะคะก็ใช้ได้แล้วเนาะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆทำความสะอาดโอ้ขออภัยเนาะกล้อง มาละ <coughs> มาจะผ่อนไฟนิดนึงนะคะเพื่อนๆ กะทินะคะเพื่อนๆ เราผัดใส่ในหม้อนะทุกคน เราใส่เกลือไปแล้วแหละเนาะ เกลือน่าจะได้ที่ละ เราทำไม่เยอะนะเพื่อนๆทำประมาณ1 กิโลนะคะเนาะ ทำประมาณ1 กิโลล้างแบบนี้ก็ห่อได้แล้วนะ เพราะว่าพอเราเอาไปนึ่งเขาก็จะสุกเลยเนาะ เราจะผัดไปสักพักนึงเนาะเดี๋ยวก็ได้แล้วเนาะค่ะ เราก็ชิมรสดูนะคะเนาะ โอเคได้ละ คือข้าวต้มผัดหรือข้าวต้มมัดนะคะ เริ่มเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม เขาจะเริ่มพองๆขึ้น เพื่อนๆเห็นไหมเขาเริ่มไอ เหมือนเม็ดข้าวเริ่มบานแล้วเนาะนะคะ เราเม็ดเขาก็จะอืดขึ้นมาแล้วเนาะ ข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวที่เราผัดกับ 60-70% นี่แหละเพื่อนๆแล้วเราก็ใส่น้ำตาลแล้วก็ กวนสักพักได้ที่แล้วเราก็เอาลงมาห่อได้เลยเนาะค่ะเนาะ เหนียวที่เราล้างแล้วเนาะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ประมาณไม่เยอะนะคะเพื่อนๆเนาะ เราก็เปิดไฟแล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆจริงๆเราก็ต้องผัดใส่กับกระทะเนาะ อันนี้มาผัดใส่หม้อนะคะเพื่อนๆเพื่อความสะดวกเนาะ กระทะเวลาเราคนแล้วคนไม่ค่อยสะดวกนะ เราก็จะใส่แบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมเขาเริ่มไอ เหมือนเม็ดข้าวเริ่มบานแล้วเนาะนะคะ เราสุกประมาณ 50-60% นี่แหละทุกคน เพื่อนเห็นไหมข้าวเริ่มบานขึ้นมาแล้วเนาะ ขั้นตอนต่อไปมาจะใส่น้ำตาลนะคะเนาะ ใส่น้ำตาลแล้วเราก็ชิมรสดูเนาะ อันนี้มาผัดใส่หม้อนะคะเพื่อนๆเพื่อความสะดวกเนาะ กระทะเวลาเราคนแล้วคนไม่ค่อยสะดวกนะ เราก็จะใส่แบบนี้นะคะ กะทิ2 ลูกนะคะทุกคน มะพร้าวเนาะ มะพร้าวที่เป็นลูกๆนะคะยายไม้ขูดเองแล้วก็มาเนาะ